ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กองทัพฟิลิปปินส์โดดหนุนทัพไทยค่ะ ลุยชายแดน แหล่งข่าวส่งสัญญาณนาวิกโยธินไม่หยุด ผุดแผนบุกฐานใหม่กัมพูชา งานนี้บอกเลยนะคะว่าอาจจะยังไม่จบค่ะ แล้วก็อาจจะยืดเยื้อไปอีกหลายปี นั่นก็คือปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ล่าสุดจีนเทาก็ควักกระเป๋า ซื้อปืนใหญ่และสร้างฐานใหม่ให้กับกองทัพเขมรเอาไว้สู้กับไทยค่ะ เรียกได้ว่าชายแดนนี่เดือดไม่พักนะคะ สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนต่างพากันสงสัยค่ะ นั่นก็คือเหตุใดกัมพูชายังคงห้าวใส่ไทย ทั้งที่ก็แพ้มาแล้วถึง2รอบ แต่ก็ยังมีท่าทีว่าไม่ยอมหยุดค่ะ ยังคงใส่เต็มอยู่ตลอด และสิ่งหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ากองทัพกัมพูชานั้นกำลังได้ทุนในการอัปเกรดกองทัพมหาศาลจากกลุ่มจีนเทาค่ะ และล่าสุดทางด้านของเพจพีรชาติอินตาค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีการพัฒนาฐานทัพใหม่กัมพูชาจากทุนสีเทาจริง ไม่ใช่แค่ข่าวลือค่ะ มีรายละเอียดบอกว่านาทีนี้ถ้าใครมัวแต่จ้องหน้าจอรอฟังข่าวจัดตั้งรัฐบาล หรือว่าเกมนักการเมืองจนตาแฉะ ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะพลาดระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กำลังสุกงอมอยู่ริมฝั่งน้ำโขงและชายแดนกัมพูชา เพราะว่าในขณะที่เรากำลังเถียงกันเรื่องของตัวเลขในสภาฝั่งโน้นเขากำลังเปลี่ยนสนามรบให้เป็นลานเทคโนโลยีกันแล้วครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่มันก็คือการขยับเขยื้อนของกลุ่มทุนหนาเตอะที่กล้าควักกระเป๋าเช่าท้องฟ้าเพื่อคุ้มครองธุรกิจสีเทาของตัวเอง ลองนึกถึงภาพตามผมนะครับ ชายแดนที่เราเคยเห็นรั้วลวดหนาม มีทหารยืนเฝ้าป้อมปืนแบบเดิมๆ มันกำลังถูกฉาบหน้าด้วยนวัตกรรมสุดล้ำที่แม้แต่กองทัพบางประเทศยังต้องอาย เมื่อกลุ่มทุนจีนเทาในพื้นที่ธรรมดาไม่ได้มาแค่สร้างตึกหรือว่าสร้างคาสิโนธรรมดา แต่เขาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบโดยการติดตั้งระบบ Sky Watcher และปืนใหญ่รบกวนสัญญาณ anti-drone พร้อมสร้างฐานที่มั่นแบบถาวรให้ทหารกัมพูชาเสร็จสรรพ สิ่งนี้มันก็คือการประกาศอาณาเขต เขตอำนาจพิเศษที่กฎหมายสากลแทบจะเอื้อมมือเข้าไปไม่ถึง ความแสบของดีลนี้ก็คือการสมประโยชน์ครับ ทหารท้องถิ่นได้เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยระดับโลกมาใช้ฟรีๆ ส่วนกลุ่มทุนก็ได้ล่มเหล็กดิจิตอลมากางกั้นไม่ให้โดรนจากฝั่งไทยหรือว่าหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดและคอลเซ็นเตอร์บินเข้าไปส่องความลับข้างในได้ มันก็คือการตัดช่องทางการมองเห็นจากโลกภายนอกอย่างเบ็ดเสร็จ เปรียบเสมือนการปิดประตูตีแมวที่ใครก็เข้าไปช่วยไม่ได้ เพราะว่าแค่โดรนบินเฉียดเข้าไปสัญญาณก็วูบเหมือนตกเหวทันที ที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาขยี้ก็เพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นว่า เงินสีเทาเนี่ยมันกำลังซื้อความมั่นคงในระดับโครงสร้างไปแล้ว การที่เขาสร้างฐานที่มั่นให้ทหารเขมรแบบจัดเต็มขนาดนี้มันก็คือการผูกมิตรด้วยผลประโยชน์ที่แน่นปึกจนยากที่เจ้าหน้าที่ระดับนโยบายจะสั่งการอะไรลงไปได้ง่ายๆ ต่อไปนี้ชายแดนจะไม่ใช่แค่เรื่องของการลักลอบข้ามแดนแบบเดิม แต่ว่าเป็นเรื่องของน่านฟ้าใครน่านฟ้ามัน และการประลองเทคโนโลยีที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมาพี่น้องครับ เรื่องเมืองหลวงก็น่าสนใจ แต่ว่าเรื่องชายแดนที่กำลังถูกยึดครองด้วยเทคโนโลยีมืดแบบนี้ก็น่าห่วงไม่แพ้กัน เพราะถ้าเราคุมน่านฟ้าตัวเองไม่ได้หรือว่ามองไม่เห็นความเคลื่อนไหวหลังกำแพงเหล่านั้น วันหนึ่งผลกระทบจากนิคมอาชญากรรมเหล่านี้มันก็จะกระเด็นมาโดนพวกเราทุกคนแบบที่เลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆค่ะว่าทมอดาอาจจะเป็นสมรภูมิครั้งใหญ่ในครั้งต่อไป โดยทางด้านของชายบูมาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงพื้นที่ดังกล่าวค่ะว่าเหตุใดจึงน่าหวาดเสียว และนาวิกโยธินยังมีแผนการต่อไปไม่ได้หยุดแค่วางตู้คอนเทนเนอร์แน่นอน มีรายละเอียดบอกว่าแนวตั้งรับของทหารเขมรที่บ้านสามหลัง ภาพที่เห็นก็เข้าใจว่าเป็นคูสนามเพลาะและคูดักรถถังที่ทหารเขมรแนวรบบ้านสามหลังสร้างขึ้น อย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เรื่องของบ้านสามหลังว่ากัมพูชาเนี่ยเขามีการสร้างฐานลุกล้ำแนวเส้นแดนของไทยมานาน ทหารเรือทำการประท้วงไปหลายครั้งแต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับ ช่วงหลังมาทหารเขมรก็ทำทียอมถอยแต่ก็แอบกลับมายึดคืน จนเป็นเหตุให้ทางกองทัพเรือวางยุทธศาสตร์ทำถนนโดยมีภาคประชาชนเข้ามาร่วมด้วย ในช่วงหยุดยิงรอบ2มีการสร้างถนนไปจนถึงบริเวณบ้านสามหลัง ในภูมิประเทศแถบนี้ไทยจะอยู่ต่ำกว่าเขมรครับ เมื่อขึ้นพ้นแนวไหล่เขาไปแล้วก็จะขึ้นสู่ที่พื้นที่ราบด้านบน ในการรบครั้งล่าสุดทหารเรือสามารถยึดพื้นที่บ้านสามหลังได้เบ็ดเสร็จ และสามารถผลักดันทหารเขมรให้ถอยออกไป หลังจากนั้นนาวิกโยธินก็มีการสถาปนาที่มั่นแล้วก็ขุดคูสนามเพาะรอบพื้นที่ในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีความเคลื่อนไหวก็คือทางกัมพูชาได้เร่งสร้างแนวป้องกันตามภาพที่1ซึ่งก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นคูสนามเพาะคูดักรถถัง ซึ่งเป็นที่น่าสนใจก็คือเขมรใช้เวลาขุดไม่นานเลยครับ ส่วนภาพ2ก็คือภาพช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ายังไม่มีคูสนามเพาะเลย ส่วนภาพที่3ก็คือภาพทหารเขมรถ่ายเอาไว้ที่ผู้บัญชาการสูงสุดของไทย ตรวจเยี่ยมพื้นที่บ้านสามหลังที่นาวิกโยธินได้ควบคุมไว้ จะเห็นว่าแนวตั้งรับของทหารไทยและเขมรนั้นไม่ห่างกันเลยครับ มองเห็นกันชัดเจน นอกจากธมอดาสมรภูมิบ้านสามหลัง และชำรากก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่คนไทยต้องเฝ้าดูให้ดีครับ เพราะเขามีการสร้างคูสนามเพาะทั้ง3พื้นที่เลย ส่วนนาวิกโยธินเองก็ไม่ได้หยุดครับ ยังมีมาตรการหรือการเสริมสร้างที่มั่นและอื่นๆ ตรงไหนที่ทหารไทยและทหารเขมรอยู่ที่สูงเท่ากัน ตรงนั้นก็มีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ตลอดเวลา แต่ก็ยังมีข่าวดีๆอยู่บ้าง เมื่อล่าสุดในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 69 ได้มีรายงานว่ามีหน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่ 2 ไทยกัมพูชา บริเวณด่านช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 ให้การต้อนรับคณะเสนาธิการ ทหารกองทัพฟิลิปปินส์นำโดยพลเอกโรมิโอ เอส บราวเนอร์ JR ผู้บัญชาการทหารสูงสุดฟิลิปปินส์พร้อมคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมและศึกษาดูงานในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างกองทัพไทยฟิลิปปินส์รวมถึงรับฟังข้อมูลแหล่งอาชญากรรมทางไซเบอร์และกระบวนการหลอกลวงทางออนไลน์ ซึ่งเป็นปัญหาร่วมที่ส่งผลกระทบต่อหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียน
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ